วันนี้เกมรถแข่งใน EP ที่ 9 นะครับฮูเย่ใน EP 9 EP 9รีบกดไป ชิงไปเลย ชิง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  ชิงไปเลย พ่อ
อะไรลูก
หนูอยากคิดว่ามันน่าถึงหรือเปล่า ไม่ถึงก็เสียใจไปอ้าย อยากอัพเก็บยศอ่ะอยากอัพ
ไม่มีตังค์
โหหนึ่งยา กี่บาทเนี่ยพ่อ พ่อตูราคากี่บาทอายศอะไรอ่ะ ไหนราคากี่บาท
ไหน
เนี่ย
15,000
อยากเปลี่ยนสีแล้วอ่ะ
เปลี่ยนสีมันเปลี่ยนได้เลยเนี่ย
อยากเปลี่ยนสี อยากปรับ ไม่ได้เอาสิ จะเอาสีขาวกันสีขาวดูสวยดี ไป อะสกู ปาดไอ้ แม่ เฮ้ยพ่อฉันรู้สึกว่าฉันไปเพทุกทีนะ โอ้ยรู้สึกว่าฉันแพ้ทุกทีเลย พ่อครับฉัน ยับของอันนี้ไม่ได้สคริปต์ป่ะฉันเอายับของสคริปต์ไม่ได้อะพ่อ
อืม
ไหล ใช้ skill ไม่ได้วะ สปีดเป็น คือไอ เหยา เจ็บ จะบอกว่าปุ่มสีน้ำเต อ๋อปุ่มสีน้ำเต EP มีถึง EP 4ด้วยเหรอ 5มันมีถึง EP 4อ่ะพ่อ
เนาะ
ใช่ แล้วอยู่ที่สูตร EP 1 EP 2 EP 3 EP 4ยังมีเขายังไม่กดยศ EP 5ด้วย โหโคตร มันมีถึง EP ที่4อ่ะพ่อ
อืม
โคตรเยกอ่ะ ถ้าเราเรียนไปถึง EP 4ถ้าเราไปเรียนถึง EP 7แล้วก็ เราต้อง ยากกว่านี้แน่นอนเพราะว่าเราไม่เย็นกัน เดี๋ยวพุ่มว่าชมดูเหนื่อยนะครับ ดูเหนื่อยต้องมานั่งดูแล้วต้องมานั่งดูเกมเติมเกมซ้ำนะครับเลย ให้เป็นอย่างนี้ skip ลงไม่ได้ โอเค skip กว่า skip หนึ่งรอบไป ก็16กับพ่อ
เนาะ
ใช่ ก็6ยากไหมอ่ะ
ไม่ค่อยยากหรอก
ทำไม
97อะยาก
ก็7ยากแค่ไหน
ยากมาก
ทำไมสีแดงๆมันมีสีฟ้าอยู่อ่ะ อะจึบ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 96เหรอ96ไม่ค่อยยากเหรอ ก็ไม่ค่อยยากนะพ่อ นี่เราจะผ่านครั้งเดียวเลยเหรอพ่อ
เนาะ
ใช่เราจะผ่านครั้งเดียวเลย พ่อลองดูให้ดีๆนะ
7ยาก
ไอ้นะ
97ยาก
97ยากเหรอ97ยากจริงเหรอพ่อ เฮ้ยเราก็อยู่97อะพ่อ เฮ้ยเหมือนพ่อเลยอะ
พอ98
เอาเหรอนึกว่า97ก็ไอ้นะ97ยากเหรอ97มันยากแค่ไหนอะ ตกไปแล้วหนึ่งที ไม่เอาเชออนยาย มหายวุฒ
มันเดาทางยาก
เฮ้ยมันมีช็อกด้วยอะ97
ใช่ไงบอกแล้วมันยากตรงนี้แหละ
ทำไมพ่อไม่ซิ่งไปเลยอะ
ซิ่งไม่ได้มันยังไงก็โดน แกต้องโดนชกสักอัน
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเราชาตกเลย แล้วพ่อให้ผ่าน97ได้ไงอะ
พ่อใส่สคริปต์เอา
<laughs> ป้าห้ามสคริปต์ ตู้ชากรุงเทพของชา อ้าย โอ้ยเตยมาช็อกอ่ะ
98 ก็ต้องสคริปต์แล้วครับ8ยาก
พ่อลองสคริปต์ตีไหม สคริปต์ตีเปล่า
ตามใจเธอ
ไหว97อย่าชกมานะอย่าชกมา อย่าชก จึ๊บจึ๊บ โอ้ยอย่าติดแกะกา97ไอ้พ่อ
เออ
จะถึงแล้วพ่อดูดิไอ้
เออ เออเออ
ถอยกว่า เอ้ยเมื่อกี้เกือบจะถึงแล้วอ่ะพ่อ ก็ไป เอากบหัวกับหาง โอเคขอโทษด้วยนะเมื่อกี้กบหัวกับหาง หนาม มันยากมากเลยอะก็เจ็ดอะคือ
ก็แปด
พ่อใช่
แปดเลย
อย่าคิดพ่อว่าเราเทพ
ไม่ใช่ต้อง skip อ่ะ
ไม่ จะคิดเปล่า ไม่อย่าจะ
ฉันอยู่ด่าน99แล้ว
คิด พ่ออย่าจะคิดตัวโชว์ขั้นเทพก่อนพ่อ ก็ อาศัยอยู่ที่เป็นอันนั้นที่เป็นหยุ่มหยุ่มสาใหญ่ๆอันนี้ที่เป็นหยุ่มหยุ่มภาษาของท่านเทพเลยนะพ่อ พ่อไม่ขั้นเทพเหรอเฮ้ย
เฮ้ย99โคตรง่ายอ่ะ
เอาได้ไงอ่ะ
อ่ะป้าพ่อถึง100ละ
อ้าวป้า100ได้ไงอ่ะ
เออ 99โคตรง่าย
เอาเหรอ 100ได้ไง
เออ ฮะ
100ได้ไง
ไม่ได้ไม่รู้เนี่ยก็มาถึงแค่เส้นชัยเท่านั้นแหละ
อ้าวพ่อ เอาไปถึงเท่านั้นเลยเหรอพ่อยอสาด้วยนะ
เออ
ยอด้วย
รออยู่ที่เส้นชัย
โอเคยอสาด้วยนะ
ฉันติดอันดับไหมเนี่ยเดี๋ยวฉันดูสิ
อะไร
เลงกิ้งมีคน
เฮ้ยสาได้ขึ้นไปตรงนั้นมีทางแล้วพ่อสา เฮ้ยพ่อสามีจังหวะอะพ่อสาจะขึ้นไปบนนั้น
อืม
มีจังหวะมีจังหวะ เฮ้ยเฮ้ย อ๋อแย่ แย่ใหญ่ เออแย่แย่แย่ เฮ้ย เฮ้ยมาตกอ่ะ พ่อยอสาด้วยนะยอสาไปก่อน
เออ มันมีด่านที่เก็บเงินวะ
ตาอะไร
เนี่ยด่านเหมือนเก็บเงินฟรี
เอาเหรอ
เออ
ตาที่แล้วพ่ออยู่ตาที่หนึ่งเหรอ
เออ
ไหวมันซกคุกรอบไปอ่ะสาไปไม่ได้อ่ะ
พ่อถึงบอกว่ายาก
ทำไมอ่ะมันซกคุกรอบอ่ะ
เราต้องหลบชกมันให้ได้ ไม่รู้มันชกไง
โหมันซกแล้วสาก็ตกไปเลยอ่ะ แล้วสาจะหาจะมุมได้ไหมอ่ะมันชกตอนที่สาไปข้างๆมาเลยอ่ะเนี่ยมันชกอยู่ดีอ่ะ มันยิงน้องสาได้ไงอ่ะ น้องสายิงมันไม่ได้เลยอ่ะ กระจอกวิ่งวิ่งเว้ย เขาบอกว่ามันจะจอกจริงๆอ่ะ เขาพูดอย่างนี้ไม่ตีเลยอ่ะเฮ้ย ค่ะ มึงจะคิดว่าจบเป็นเพียงเท่านี้เปล่า
ไม่รู้ตามใจเธอ
รู้สึก97ยากอะพ่อ รู้สึกยากจริงๆอะพ่อ อะไร เฮ้ยชาผ่าน97ได้พ่อ
เหรอ
ใช่
จอดเลย98แกกด skip ไปเลย
ทำไม
มันยาก
โอ้โห ดูดีๆชาก็ผ่าน97ได้เฉย
เฉยเลย
เฮ้ยแบบงงๆอ่ะ
97 97มันทางยาวมากเลยไอ้98
แล้วก็8เหรอ ก็8อ้าวชาติดอ่ะ ติดแต่พ่อชาติด พ่อชาติดอยู่ข้างๆอ่ะ พ่อชาใช้โอ เค ก็แปะมันยาวแค่ไหนอะพ่อ
ไม่รู้พ่อ skip เอาพ่อไม่รู้
เอ้ย ทิปเอาเหรอ ทำไมพ่อไม่บอกเส้นทางอุตส่าห์ให้อุตส่าห์รู้อ่ะ
พ่อ skip เอาพ่อไม่ผ่าน
เอาเหรอ ดูดีๆอุตส่าห์ว่าผ่านก็7เฉยเทพมากเลยอ่ะ
โคตรเทพเลย
อุตส่าห์เป็นอันดับหนึ่งของโลกดีไหมพ่อ
เออ
ให้อุตส่าห์เป็นตับอันดับหนึ่งของโลกดีไหม ให้อุตส่าห์เป็นอันดับหนึ่งให้โลกไหม
เออ
โหนยากมากเลยอ่ะดูดีๆก็ผ่าน97สิ เป็นนักแข่งภาษาคิดว่าจะเป็นนักแข่งรถดีกว่า
เออ
นักแข่งรถชุกชาบ
พ่อเข้าเส้นชัยแล้วนะ
อะไร
พ่อเข้าเส้นชัยแล้วนะ
101เหรอ
ไม่รู้มันมีประตูให้เข้า
ดูดิมันเข้าไปไหน
ไม่รู้เข้าไปแล้วนะ
เข้าไปเลย ให้อะไรอ่ะ
มันให้ rebirth
เอายีเบิร์ดเหรอ
เออ
อย่าไม่ต้องยีเบิร์ดหรอกพ่อ
นะเราจบเกมก็จบ
คือ
มันให้ rebirth
มันให้ยีเบิร์ดจริงเหรอ
มันหมดละร้อย เราเล่นมากี่ episode แล้วเนี่ย
หนึ่งพิโชดพ่อ
นะ
เราเล่นมาหนึ่งพิโชด
ในใช้ทั้งหมดเท่าไหร่9 EP
อย่าไอ้นะ
เราเล่นมา9 EP แล้วใช่ไหม
9 EP เหรออะไรอ่ะ
นะ
9 EP คืออะไรพ่ออย่าพูดมากเจอจะตกใจทีเดียวเนี่ย อย่าพูดมากเจอทุกคนด้วย
เออ
ยาวมากเลย ถ้าคุณกดย้ายคลิปนี้ให้ถึง 1,000 ย้ายนะทุกคน กดย้ายเลยครับผมโคตรเทพเลย
โคตรเทพเลยอ่ะ
กดย้ายให้1,000เลยนะ1,000เลยนะว่าเทพเลย เฮ้ยถึง 1,000 นะหรือไม่ก็100ก็ได้ทุกคน 1,000 กับ100เอาเยอะกันไหนกัน ถ้ากดสับกระไคร้
1,000 กับ 100มันต่างกันเยอะ
1,000ถ้ากดย้าย100โอเค โอเคไปเลย ไหล มันยากจังเลยอ่ะพ่อ
นั่นสิ
ไหลมันยากจังเลยอ่ะ ไหว พ่อมันยากจริงๆก็แปดอ่ะ
ไม่รู้
คลิปนี้ได้ถึงไหมพ่อ ยากอ่ะ มันยาว
คนใช้เวลาแค่
อะไร
12 วินาที
เท่หรือเปล่า
มันโกงป่ะเนี่ย
ไอ้นะ
100 ด่านเห็นไหม12 วิเอง
เอา12 วิมันกองอยู่ มันเท่หรือเปล่าพ่อ
เทพสิลูก
เอา12 วิเองนะ
เออนั่น
ตอนนี้เราจะ16 วิแล้ว
16 วิอะไร
เอ้ยใช่เราจะ163 วิแล้ว เราจะ163 วิอยู่
เออ3 นาทีเปล่าลูก
เออใช่ ดูไม่ออกเลยอ่ะ ผมอยากนัดรูปป้าดูแล้วไม่ฟังในใจ โอ้ย ไม่ตีเปล่าตีเปล่า ไหน ดูความรถดิถึงเลย หวาเฮ้ยอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งเพื่อ ข้อสามมันยากจังเลยอ่ะโหพ่อมันยาวเปื่อยอ่ะ
เออก็บอกแล้วมันยาวเปื่อย
เฮ้ยเหมือนเส้นเหมือนงูอ่ะ
อืมสคริปต์เถอะ
skip ไม่ได้พ่อ ภาษาไงภาษาก็ skip ไม่ได้
อืม
เขื่อเขื่อเขื่อ skip ไม่ได้พ่อ
พ่อออกเกมแล้วนะ
ทำไมอ่ะ
แล้วพ่อถึงนี่แหละ
พ่อยอใช้แป๊บนึงก่อนนะ
อืม
อีกแป๊บนึงอย่าพึ่ง
อืม
หรือพ่อประตูของสาก็ได้นะถ้าออกเกมอ่ะ
อืม
ออกเกมประตูของสาได้นะ เหือเหือ ขอหมุนก่อนนะหมุนวนล้ออ่ะพ่อ หมุนเลยนะอย่ายอวินาทีก่อนวินาที9 8 7 6 5 4 3 2 1 0ได้แล้ว เทพแค่ไหน หนึ่งครั้งหนึ่งครั้ง โอ้เทพเทพได้เทพเทพ เฮ้ย skip ภาษาใต้ skip พ่อหนึ่งรอบ
โอเคสคริปต์เลย
99แล้วพ่อ99 ยากไหมอ่ะ
เออ ไม่ยากพ่อยังผ่านพ่อขับทีเดียวผ่านเลยงงมากเลย
งงเหรอ
เออ
มันยังไงมันยากเหรอ
อืมไม่ยากเลย
แป๊บนึงขอซูมก่อนนะ มันยากเหรอ
ไม่ยาก
ไม่ยากก็ไม่สาตกอ่ะ
นั่นแหละตกแล้วก็ไปถึงเส้นชัยอยู่ที่ตก
โอ้วะ อยู่ที่มีค้อนอยู่ใช่ไหม
เออนั่นแหละตกลง
ทำไมภาษามัน
วิ่งวิ่งตกลงไปเรื่อยเลย
วิ่งเหรอ
ตกลงไปเรื่อยๆน่ะ
แป๊บนึงแป๊บนึงมันไปไม่ได้อะมันไม่ถึงอะพ่อ มันทำยังไงอะยศมันเต้งอะ
ก็ตกลงไปเลย ตกแล้วก็วิ่งตามท่อไป
รถตกเหรอ
อืม
มันตกยังไงให้มันตกได้ ดูมันปักกับพ่อ ฆ่าตายกว่า เหือย พ่ออีก100นะพ่ออีก100ใกล้เสร็จแล้ว
อืม
ไม่ถึงนะพ่อชาบีซีคิวแล้วพ่อ
อืม
นี่ กระโดดแบบวิ่งจ้า เขื่อเขื่อเขื่อชอบยศมันชอบเต้งอะพ่อ
อืม
เนี่ยมันเต้ง จะ หัวมันคว่ำเลยอะพ่อ
อืม
ฆ่าตาย อย่าเต้นรถ จึ๊บ พ่อทำไงดีอ่ะ สู้ๆนะให้ใจอุตสาด้วย จูไม่ได้อ่ะ มันทำไงให้มันถึงได้อ่ะพ่อ
อืมไม่รู้
อุชาอุชา เหือเหือ เดี๋ยวฉันคิดว่าจะปิดคลิปดีไหมอ่ะพ่อ
อืม
อุชา ไม่ถึงอ่ะพ่อ
อืม
อุชาอุเวอุอาชิชิ ฮาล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 า เพราะมันยากมากเลยอ่ะ
อืม
ไม่จะเป็นจบเป็นเพียงเท่านี้ดีกว่า
อืม
จบดีไหมพ่อหรือไม่จบ ไม่ใช่คิดว่าน่าจะจบ แป๊บหนึ่งย้อนให้มันเต้งหยุดก่อนเหือเหือเต้งไม่หยุดเลย
อืม
เหือเหือ มันเต้งไม่หยุดเลยพ่อ
อืม
จบเป็นท่านี้กัน
โอเค
วันนี้เราขอตัวลาไปก่อนบ๊ายบายกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับ